สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มือสันวันดี 29 มิถุนายนครับเอาทางไหนก็ได้ครับ <laughs> เอาทางไหนพอแล้ววะ 2567 นะครับ มาส่งมอบรถคันที่ 2 ของเขาพ่อเพิ่นนะครับ คุณพ่อชาลีวงศาเสน ครับ พ่อเราเสือเซลกาสองคันเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่บ้านโน่นกอนะครับ ตำบลอีหยังนอกบ้านเนาะ <laughs> หูที่ว่าอำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ขั้นก่อนนี่พ่อเพิ่นเอา น้ำเซลกานะครับ เป็น L40 กับเครื่องอัดฟางนะครับ ผู้น้อยๆละแต่ว่าครับเก่งขนาดนี้นี่ บางทีแหละเราเห็ดก่อน ได้ขั้นไงแบบนี้ ถึงใจมันยัง <laughs> เพิ่นเอาอุปกรณ์3อย่างนะครับ ใส่โปรฟรีดาวน์ได้ส่วนลดดอกเบี้ยพร้อมนะครับ งวดก็อยู่ปีละประมาณ140,000งวดใหญ่2,000นะครับ บ่ทันได้พอปีเด้เราเอาน้ำเซลกาไปนะครับ40แรง เราเอาอีกบัดนี้ <laughs> บ่งานบ่ทันมาสั่นงานหลายนะครับ โทรไปหาลูกชายเพิ่นดอกอ้ายเพิ่นโทรไปหาเซลกา <laughs> เอาอีหลีบ่พี่เอาซั่น <laughs> บ่มั่นใจ <laughs> เอาครับเอาอีหลีครับเราว่า <laughs> จัดให้เลยนะครับ บ่มีปัญหาของแถมสองรถพ่วงคือเขา เราของเลยผู้เรียนน้อยของแห้งเลย <laughs> เรียกว่าพอเจิมให้ผมเนี่ยล่องเป็นสิริมงคลให้เนี่ย <laughs> ปวดว่า ของแห้ง ฟรีดาวน์อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ L5018SP นะครับบ่ว่าสิเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สามารถฟรีดาวน์ได้เบิดเลยนะครับ งวดก็ตกปีละ140,000ถ้าเป็นลูกค้าปกติที่บ่มีส่วนลดดอกเบี้ยก็143 743นะครับ งวดใหญ่เดือนละ 2,000นะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับโปรงวดใหญ่งวดแรก เริ่มจ่ายมกราคมปี 67 โอ้ 68ไหม <laughs> ครับ งวดใหญ่กับท่านว่า 68 นะครับ เอารถออกมาใส่ได้เลยเอามาจอดเขาก็บ่ให้ใส่งวดดอก <laughs> ที่เขาว่าใช้ฟรี 6 เดือน 7 เดือนกับตัวนี้แหละครับ โอเคครับพ่อ โอเคครับ เบิ่งสิพาไปเบิ่งขั้นเก่าเราขั้นแรกเรา เอาเครื่องอัดเฟืองพร้อมได้ครับ ขั้นนั้นถ้าจำบ่ผิดเนี่ยเราดาว 10%นะครับพร้อมเครื่องอัดฟาง ตอนนั้นลูกชายเพิ่นดาวให้ พูน เป็นแต่อยู่แห้งเด้ครับ เรากรีดยางมือละ15ไร่นี่ ฝีมือแห้ง40นะครับเซลการนี่แหละขายมาให้เพิ่น นี่50อันนี้เพิ่นเอา อุปกรณ์3ชิ้น มากับทีมงานเก่า <laughs> ครับนี่ <laughs> ผ่านโตไทยลึกยังแกนโลกเลยของแท้ ป่ายางเราแบบลายเลย ครับ สำหรับราคาเงินสดนะครับอยู่ 770,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ ครับสอบถามเซลกาได้นะครับบ่มีปัญหายินดีให้คำปรึกษา กับบ่ว่าสิดาวแบบมีคนค้ำบ่มีคนค้ำ แบบฟรีดาวนะครับ ได้เบิด คันเก่าเราได้900ชั่วโมงมาสั่นแล้วว่า กำลังจะเข้าปีที่2นะครับพร้อมเครื่องงัดฟาง นี่เอาโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ นี่เอ็นไหน <laughs> เอามอดเลยครับพ่อมอดไปเลย นี่เรียบร้อยโอ้มาทานแห้ง
มาทาน
<laughs>
ดีแห้ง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 ดี
มาทานแล้ว
เออรุ่นนี้แห้งดีครับถือแกถือแกนะ
แห้งดีครับก็เลย เอาไปอัดเฟืองเก่งเป็นยังพอวันนี้
เออนี่ละว่าจีนี่ละตัวนี้ก็ดีร่องเอาตัวนี้ละอัดร่องมึง แห้งมันสิเพิ่มขึ้นอีก เออ
เพิ่มได้หลายกว่าเก่าเนาะ
เออแม่น
เอานี่ครับเอกสาร
อ่า
มันมานครับ
มันมาโอ้ยยิงแห้ง
โอ้แล้วมีสองคันตั้งสิครับยังได้ผู้เดียวสองคันมานี่
เออ
เอานะครับพอหอมปากหอมคอครับจังพอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กะสิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพอกันไหม
อ่า อ่าอ่า
ยังบ่ทันรู้สิเป็นคันใดอาจจะเป็นรถเกี่ยวเซลอุ่มบ่จัก ครับเพิ่นขายดี493เลย
อ่าได้ ถึงรางวัลที่หนึ่งน้ำเขาจะ
<laughs> เอานะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ